ต้นนี้กำลังจะออก สองจั่น นี่ก็ออกเหมือนกัน จั่นใหม่กำลังแตก อันนี้ ส่วนอันนี้ยังไม่แตก ต้นนี้ใหญ่มาก แต่จั่นยังไม่ออกเลย แปลกนะ มันมะพร้าวอะไร ด้วงมากินแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเกลือสาดขึ้นไปข้างบนก่อน อ๋อ กำลังออกนั่นไง จั่น ต้นนี้ก็โอเค ออกแล้ว ออกเยอะอยู่ แต่โดนไฟเนี่ย โดนไฟหลายต้นมากเลย ไฟข้างนา ต้นนี้ก็ใหญ่นะ แต่ไม่ออก เอาเกลือสาด ต้นนี้ก็ไม่ออก ต้นเล็กนี่ออก แต่ร่วง นี่จั่นใหม่กำลังออก นี่ จั่นใหม่กำลังจะออกสาว ต้นนี้ไม่ออก ต้นนี้ยังไม่ออก ต้นใหญ่เจอรอยด้วงกิน ต้นนู้นก็ยังไม่ออก